สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tomahawk Channel นะครับอยู่กับโหมดของ Carano Chess นะครับ วันนี้นะครับผมว่าจะเล่นเป็นคอมโบของอย่าเล่นเป็น Battlemage นะครับเพื่อนๆ Battlemage เต็มรูปแบบเลยนะครับ เอาโอเคเดี๋ยวลองดูนะครับ แต่คอมโบนี้มันต้องหวังพึ่งไอเทมพลังงานอย่างมากเลยนะครับ แต่ถ้าได้มาก็สนุกนะครับคอมโบนี้นะครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็อาจจะ สลับเป็น Norman หกก็ได้นะครับ Norman เซตหกไปเลยก็ อันนี้ก็เล่นได้เหมือนกันเห็นป่ะนี่ไอเทมถ้าไอเทมมาไม่ดีปั๊บจะเล่นยากนะครับ อ่านี่มีทูเลนมาทูเลนมามันทูเลนเป็นฮีโร่ราคาแพงนะ เราก็อย่าเพิ่งหยิบพอดีมันเป็น turn ของอันนี้นะ อ่าอะไรนะ นี่นะครับเป็น turn ที่ อ่าเราได้ยี่สิบเหรียญพอดีก็คือเล่นเล่นดองได้ยี่สิบเหรียญก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆขยับเป็นสามสิบเหรียญนะครับค่อยๆดองก่อนนะ เดี๋ยวผมขอดูฮีโร่ก่อนนะครับใน turn ถัดไปนะครับ ถ้าตัวละครมันไม่มาเราก็เล่นไม่ได้นะครับ ก็อะไรปะก็เราเราก็เล่นดองที่สามสิบเหรียญก่อนนะครับนี่ จริงๆมันอยู่ที่จังหวะช่วงของตัวละครที่มันมานะครับ ก็แพ้แหละแต่ว่าจริงๆถ้าเราเล่นแบบแพ้ต่อเนื่องแล้วเรามาชนะทีเดียวแบบนี้จะคุ้มกว่านะครับ อ่าโอเคฆ่าเขาได้หนึ่งตัวแบบนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับ แพ้แบบตัวละครน้อยๆอะไรแบบนี้ครับแล้วเราค่อยกลับมาชนะทีเดียวมันยังมีโอกาสกว่านะครับ เดี๋ยวต้องรอลุ้นไอเทม turn ที่ห้าแล้วก็ turn ที่เจ็ดก่อนนะครับว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะครับ อ่ะเก็บคลิกซี่ไปก่อนคลิกซี่เป็นตัวเชื่อมระหว่างเทลนะครับตัวนี้นะก็ค่อยๆหานะครับ เห็นปะตัวละครถ้ามันมันไม่มาแล้วก็ อาจจะเปลี่ยนแผนนะครับ อ่างั้น turn นี้ผมจะยอมแพ้อีก turn หนึ่งแล้วกัน จริงๆมันขึ้นอีกตัวละครหนึ่งนะแต่ผมเลือกที่จะไม่ขึ้นนะครับเก็บไว้ก่อนนะครับ ขอให้ฆ่าเขาได้หนึ่งตัวนะครับ โอ้โหรอบนี้เจอหนักเลย เพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้พวกฮีโร่ นี่ครับนี่ มันจะเจอตอนเลเวลน้อยๆนะครับฮีโร่หนึ่งเหรียญฮีโร่ สี่ฮีโร่สองเหรียญอะไรประมาณนี้นะครับ งั้นก็ซื้อเป็นนอร์แมนไว้ก่อนนะเพื่อนๆ
What is my target?
อ่านี่ซื้อ fighter ไว้อีกหนึ่งตัว จริงๆ turn นี้ยังไงมันก็ชนะอยู่แล้วนะครับ turn นี้นี่
You ready for this?
ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ turn นี้นี่เราต้องรอลุ้นไอเทม turn ที่ห้าแล้วก็ turn ที่เจ็ดนะครับ จะรู้เลยว่าจะเล่น Battlemage ได้หรือเปล่านะครับ จริงๆคอมโบ Battlemage เป็นอะไรที่แบบถ้าไอเทมครบนี่คือโหดมากนะครับ แต่มันก็จะมีวิธีแก้นะ ถ้า beast คอมโบ beast ได้พวกไอเทมไกอานะครับ จะแก้ทางได้เลยแหละ อุ้ยสวยละเพื่อน ก็ยังถือว่าแพ้แต่ได้ไอเทมอยู่เพราะว่าเมื่อกี้เราตีได้แพ้ตอนนี้ คือไอเทมไม่มานะครับ
What is my target?
โอเค คิดว่าเล่น Battlemage แล้วแต่ว่ายังรอลุ้นในอีก turn หน้าอีก turn หนึ่งนะครับ
The future of Mist Island is in my hands.
Master of the secret martial art.
I'm Gracie. I speak for the trees.
จริงๆเราลงเป็น support
Who wants to play a game? Do you need a friend? Time gives.
เห็นปะได้เป็น fighter มานะครับ จุดประสงค์ก็คืออย่างน้อยขอให้ฆ่าได้สักสองตัวอะไรแบบนี้นะครับ เอา turn นี้ชนะเฉยเพื่อนใช่ปะ ก็มันแล้วแต่จังหวะนะครับ จังหวะของฮีโร่จังหวะของอะไรแบบนี้นะ โอเคทีนี้ถ้าเราชนะแบบนี้เราต้องชนะต่อเนื่องนะ เดี๋ยวรอดูไอเทม turn นี้ก่อนนะครับ ว่าจะเล่นได้ไหม โอเคเพื่อนนี่ถ้ามีไอเทมพลังงานมาแบบนี้นี่เล่นยังเล่นต่อยังเล่นต่อได้นะครับ Battlemage นะครับ ทีนี้ก็ต้องหาตัวอ่าลอเรียว แรดนะครับ ให้มันครบครบสูตรเลยนะครับ เพราะว่าถ้าตัวละครมาแบบนี้คือเล่นได้ ตอนนี้คือเล่นได้แล้วเราเรามองนะครับว่าเล่นได้นะครับ
The door. I am the
Huh?
ชิป
No matter how strong the wind, I will not be blown away. Phew.
As swift as the wind, as gentle as the forest.
มันก็อยู่ที่มุมมองนะครับว่าเราจะ ลงตัวละครแบบไหนได้ตัวละครแบบไหนมากกว่านะครับ แต่ดูแล้ว turn นี้อาจจะแพ้เพราะเขามีฟลอเรนติโน แต่ก็ไม่แน่เสมอไปเพราะฟลอเรนติโนเขาตายแล้ว อ่ะอย่างน้อยผมแพ้ก็แพ้ตัวละครแบบที่มันน้อยลงจากตอนแรกที่แบบโดนแบบหลายๆตัวนะครับ เห็นปะมันก็จะแบบแล้วแต่รอบแล้วแต่อะไรแบบนี้นะครับ ว่าจะเล่นอันนี้แบบ Battlemage แต่ตัวละครมันไม่มาไง เห็นปะ อ่ะคิดว่าเดี๋ยวเราเล่นแพ้อีก turn หน้าอีกอีก turn หนึ่ง โอกาสที่จะเจอรอเลี้ยวเห็นปะมันมันน้อยลงไง โอเคงั้นผมเลือกที่จะยังไม่ขึ้นตัวละครนะ เพราะว่าเราลุ้นที่จะได้รอเลี้ยวนะครับ นี่แหละประมาณนี้แหละเห็นปะเราก็ มีการคาดการณ์นะครับ แต่ turn นี้ดูแล้วว่าแพ้อะไรเห็นปะตัวละครเขาเยอะมากนะครับ แต่ขอให้ให้ค่าได้เยอะที่สุดนะครับ อ่ะก็เรียบร้อยก็ ก็ประมาณนี้แหละ ชึบนี่ฟลอเรนติโนมา ฟลอเรนติโนนี่เป็นตัวที่เรียกได้ว่าควรหยิบนะครับ เอามาแบก นี่ทูเลนมาโอเคหยิบทูเลนไว้ก่อน
Fragrance of romance is. I feel alive. Ah. Shall I compare?
เอาตัวนี้ออกเนาะ เห็นปะตอนแรกก็ก็แพ้แล้วก็แพ้ตัวละครน้อยๆนะครับ ไอเทมถือว่าดีครับตอนนี้ไอเทมถือว่าใช้ได้ นี่เพื่อนรอเลี้ยวไม่มาผมเล่นไม่ได้
Kneel before your master.
Battlemage ก็ไม่ได้ห่างกันอะไรมากมายนะครับ นี่ตัวที่คนได้อย่างรอเลี้ยวมันไม่มาไง ในเมื่อมันไม่มาแบบนี้เราเล่นไม่ได้นะครับ อ่ะยังไม่ขึ้นเลเวลเพราะว่า โอ้แต่จริงๆก็โอกาสเจอแค่น้อยน้อยเหมือนเดิมเอาเอาไม่เป็นไรเราขึ้น เพราะตอนนี้โอกาสเจอฮีโร่สองเหรียญแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาขึ้นไปเลยก็ได้ถ้างั้นมันก็ไม่มันไม่ได้ต่างกันเนาะ แล้วก็ประมาณนี้ประมาณเปิดดูเปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้นะใช่ปะตอนนี้คือไอเทมดีมากนะครับตอนนี้
I am the Ghost Walker.
Kneel before your master.
ตัวละครไม่มาว่ะเพื่อน ตอนนี้บอกเลยว่าไอเทมคือดีมาก แต่ตัวละครไม่มา เล่นต่อไม่ได้นะครับ เล่นต่อไม่ได้เลย จังหวะนี้ต้องได้เทลนาร์ดมาแบกก็แหละ
I am heaven's will.
นี่เพื่อนมาแล้วตัวละคร
Mercy's only for the deserving.
I feel alive.
อ่ะขาด Battlemage อีกนะครับ เทอนี้ต้องขอชนะว่ะเพื่อน ไม่งั้นเราไม่ไหวนะครับ นี่เราต้องมีเทลนาร์ดมาแล้วตอนนี้ เทล อ่า ลอเรียวหนึ่งดาวก็ยังถือว่าเก่งนะครับ ยิ่งมีไอเทมสนับสนุนมันแบบนี้เห็นไหมมันเราจะเล่นง่ายนะ เพราะว่าลอเรียวทำ damage เยอะมากนะครับนี่
I am heaven's will.
ชึบนี่เราก็โยกไอเทมมาให้ตัวที่มันสามารถทำ damage ได้ต่อเนื่องมากกว่านะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ
I'm Chrissy. I speak for the trees.
ฮายาเตะทำ damage ได้ได้ต่อเนื่องนะเพื่อน แล้วก็เป็นตัวที่โหด ต้นเกมครับ ต้องบอกว่าเป็นตัวที่โหดต้นเกมสำหรับฮายาเตะนะครับ จริงๆเราห้อยนอร์แมนไว้สามนี่ก็เพียงพอนะเพื่อน แค่สามนี่คือเพียงพอแหละ โอเค อย่างน้อยก็คือขึ้นเป็นฟลอเรนติโนไปไปก่อนนะครับ ต้องหา Battlemage อีกตัวหนึ่ง จริงๆเราตอนนี้คือ รอบนี้จะเล่นเซตหกเลยนะครับ เซตหกนี่คือทุกๆตัวจะได้ buff buff อ่า buff พลังงานนะครับ นี่แหละเราจะโหดตอนตอนที่มีอิลูเมียครับ ตอนนี้คือไอเทมโอเคแล้วตอนนี้นะ เดี๋ยวแค่ทำตัวละครให้มันดีขึ้นแค่นั้นแหละ ตอนนี้คือไอไอเทมแจ่มละ เหลือแค่ทำตัวละครให้มันครบแค่นั้นนะครับ ตัดเลือดสักชิ้นหนึ่งนี่โอเคเลยนะครับ เดี๋ยวเรารอลุ้น turn ที่สิบห้านะครับ เราเรียกเอาสองดาวก็เพียงพอนะ แต่ถ้าได้สามก็โอเค แต่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะตอนนี้คือตัวละครเริ่มเริ่มลงล็อกแล้ว นี่เพื่อนผมมีแล้วตอนนี้ โอเคมากเพื่อนตอนนี้ตัวละครแบบแจ่มเลย จินนา โอเค แต่ว่าตอนนี้คือตัวละครมาแล้วนะตอนนี้นะ ก็ พอตัวละครเริ่มโอเคแบบนี้แล้วทีนี้เราหน้าที่เราคือดัน เลเวลให้มันขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดนะครับ นี่พลังงานมาละ ตัดเลือดโอเค ถือว่าครบเซตแล้วตอนนี้ ตอนนี้คือได้แล้วนะครับตอนนี้ ให้โบขาดจะได้เลยชิ้นนี้นี่ อ่าฟลอเรนติโนเอาสองดาวก็เพียงพอนะครับ เราไม่ได้กะจะเล่นมันนะ กดซูมหนึ่งที่เนี่ย ถ้าไม่มาก็ดันเลเวลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ตัวที่ต้องการก็คือ อิลูเมียนะครับ อิลูเมียดีเลกนะ ตามสูตร ลิเลียนานะครับ เทลนะถ้าได้มาก็โอเคนะครับ ช่วงนี้เอามาช่วยในการเปิดไฟช่วง ตอนเปิดไฟต้นเกมก่อนนะครับ แต่ว่านี้โบขาด โบขาดมันยื้อไม่ได้นะ ก็เลยว่า โอ้โห โดนเหรอ นี่เราต้องมีเทลด้วยนะครับนี่ ต้องมีเคียวแล้วก็มีไอเทมสนับสนุนตัวก่อนนะครับ ตอนนี้คือ โอ้โห พลังชีวิตแบบสุ่มเสี่ยงมากตอนนี้ เพื่อนตอนนี้คือ ต้องมีตัวยื้อให้โบขาดไอเทมมาพอดี นะ Berserker มีแล้ว Berserker มีนอร์แมนครบ
What is my target?
โอเค ทูเลนสองดาว เข้าเงื่อนไข เอามันขึ้นมารับ damage ตอนแรกก่อนนะครับ อือหือโดน skill อ่ะเพื่อน อย่าเพิ่งตาย โบคาร์ดยื้อไว้ก่อน สวยเพื่อน เนี่ยถ้าเข้าถ้าโบขาดเข้าเงื่อนไขสามารถยื้อได้ก็จะก็จะรอดนะครับ
The universe unfolds around me.
โอเคเพื่อนเทลนัทมา เทลนัทมาตัวที่ไม่จำเป็น บัวขามันยังจำเป็น โอเค เอาตัวนี้แล้วก่อนแล้วกัน
I will see my destiny to the end.
นอร์แมน นอร์แมนไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับ ใช่ไหมตอนเราเราต้องมีตัวช่วยเปิดไฟนะครับ ปึ๊บ โอเค เอาโบขาดออกจาก ไฟไปก่อนทีมเขา นี่เรามีตัดเลือดอีกทางหนึ่ง โอเคเพื่อนเห็นปะ รอดนะครับ รอดนี้ สวยงามเพื่อน โอเค ก็เกือบไปเหมือนกันนะครับตอนแรกนี่ ก็ถือว่ามันต้องมีองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับ ในการเล่นไฟนะครับ ชื่อปั๊บ อาจจะต้องยอมดันเลเวลขึ้น เนาะ ในวันนี้ยอมยอมดันเล
Master of the secret martial art.
เวลขึ้นนะครับเพื่อให้มันครบ องค์ประกอบนะครับ ไม่งั้นนี่เราก็จะไม่ไม่ไหวไง เพราะตอนนี้คือจริงๆถ้าแพ้นี่แพ้ได้แค่รอบเดียวนะครับ แล้วก็แพ้ได้แบบนิดๆหน่อยๆนะครับ การที่จะเล่น Battle Mage ได้ต้องมีองค์ประกอบว่ามีพวกไอเทม มีพวกอะไรสนับสนุนได้หลายอย่างเนาะ โอเค ได้ที่สามสิบเหรียญพอดีนะครับ อย่างนั้นก็ค่อยๆดันขึ้นมานะ ไอเทมเราก็ดีด้วยนะครับ
Magic.
Justice reigns supreme.
นอร์แมน นอร์แมน เบอร์เซอร์เกอร์ โอเคเพื่อน สลับ สลับตัวนี้ออกเนาะ ใช่ปะก็ เราพยายามซื้อตัวละครให้มันเข้ากับเงื่อนไขเรา แล้วก็อะไรประมาณนี้ เทนก็เล่นได้นะ จริงๆก็เหลือ เหลือเทนแล้ว ผมมันจะเปลี่ยนเทลนัสกับตัวนี้ออกนะครับ กับควิกซี่ออกก็จะเป็นเทนนะครับ เทนโบคาด เซตของ Battlemage นะครับ เล่นได้นะครับ เล่นได้ นี่ไง ครบแล้วเพื่อนตอนนี้
I've been waiting for this.
Water is the
This is the source of achieve peace. Battle.
I'm Krixi.
Kneel, but victory means truth.
อุ้ย หนึ่ง สองสาม
Water is
Is the
Let me show you what I... I'm Krixi.
Kneel. Victory means truth. Did the world nurture?
เทนเพื่อนเป็นตัวเหนือความคาดหมายเหมือนกันนะครับเทน ตอนนี้ตัวที่ขาดก็คืออิลูเมียนะครับ แล้วก็ลิเลียนานะครับ เราก็จะเอาเทลออกกับคริกซี่ออกนะครับ ก็ประมาณนี้แหละเทลกับคริกซี่ออกก็จะครบเซตพอดี โหเสียดายว่ะเอามันไม่ลง เสียแต้มฟรีนะครับรอบนี้ โอเคเพื่อนไอเทมโบขาดจำเป็นต้องมีนะครับ เพราะว่าถ้าเราจะมาเล่นยื้อเนาะ เห็นปะถ้าเราจะเล่นยื้อก็ต้องมีไอเทมให้มันสนับสนุนให้มันพร้อมนะครับ
I am heaven's will.
Face the seven incarnate.
ขาดลิเลน่าตัวเดียว เทล เดี๋ยวก็ออกนะครับ เทลเราเอาไว้ตามตามนี้แหละ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเทลนัทออกนะครับ อือหือ โดน โอ้โห เพื่อนเสียดายว่ะ อุตส่าห์แบบไอเทมมาดีแต่ว่าเซตเขาโหดกว่านะครับ พีคเลย จบเลยนะครับ ไม่มีโอกาสได้แก้ตัวเลยนะครับรอบนี้ เสียดายอ่ะเพื่อน ไอเทมมาช้าไป โหได้แค่ที่สี่อ่ะเพื่อนอ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวคลิปนี้ขอลงก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมาขอแก้ตัวในรอบหน้านะครับเอาวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเพื่อนๆวันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย